มาชวนกินข้าวแลงนำกันอีกค่ะ ยายลินลี่กินแซ่บเวอร์ จักแซ่บบ่แซ่บก็กินมันเวอร์ๆ ปลาทู ปลาทูเค็มทอดไข่ บักพริกอ่อน หอม กับข้าว เป็นหยังหลายบ่กับบักพริกอ่อน เป็นหลายอยู่ค่ะ มันแซ่บ ผู้ใดบ่ทันกินข้าวแลงมากินนำกันเด้อจ้า ถ้าชวนกินข้าวแลงบ่กิน ถ้ากินเดิกๆ หัวหอม กลิ่นหอมแก้หวัดได้เด้อค่ะ มันสิซ่าออกจมูก โอ้ บ่เผ็ดบักพริกเด้อ เผ็ดหอม เค็มค่ะ ต้องใส่หน่อยๆ ทอดไข่ใส่ปลาทูเค็มแบบบ่ต้องใส่น้ำปลาเลย เพราะเค็มจากปลาทูอยู่แล้ว ลืมบีบบักนาวตัวละ บีบบักนาวใส่จักหน่อย มันสิส้มแซ่บพอดีเนาะ อันนี้ลืมใส่ บักพริกอ่อนต้นหน้าบ้านคือเก่าล่ะค่ะ เริ่มเผ็ดละ เดี๋ยวมื้อนี้ได้กินข้าวกับแมว <laughs> อีปังปัง ปลาทูเค็ม บ่แม่นปลาทูซื่อๆ กินบ่ได้ สอดหลอดจะกินนำมันก็เลย มันเค็มลูก มันเค็ม แม่กินได้อย่างเดียว เอ้า เฝ้ากันอยู่นี่ล่ะเฮา บ่ได้ หนูกินไม่ได้ลูก เอา เพสนอกกล่อง อย่าเด้อ อย่าเด้อ ง่าหัวแล้ว <laughs> หันกล้องลงก่อนนะ กินข้าวกับย้านแมวขวางกล้อง มาเลยค่ะ ปลาทูเค็มทอดใส่ไข่ ยา เลี้ยงแมวในห้องนอน เลี้ยงระบบปิด มื้อนี้อยากออกกล้องแม่นบ่ลูก เดี๋ยวแม่กินข้าวกันเด้อ ข้าวกับปลาทูเค็มทอดใส่ไข่ คิดอยาก บ่รู้จักแนวกิน อยากกินบักพริกอ่อนหลายกว่า นั่น เห็นเจ้าของบ่ได้เด้อลูก เห็นเจ้าของหล่อบ่ได้เด้อ บ่ต้องเล่นเลย สิพังอีกบ่กล้อง เดี๋ยวถ่ายให้ เอา บ่ต้องกัดสาย แมว เอาไฟช็อตปากบ่ฮู้เด้อลูกเอ้ย อิ่มแล้วค่ะ ไปเมี้ยนแมวกัน ข้าวกับทอดไข่ใส่ปลาทู เชิญแซ่บนำกันนะคะ มื้อนี้เดี๋ยวเมี้ยนแมวกัน กวนคัก